สวัสดีครับ พบกับวิดีโอเพื่อการศึกษาของครู Prayong ขันตุลาอีกแล้วนะครับ สำหรับวิดีโอนี้จะพูดถึงคำไวยพจน์ คำไวยพจน์ก็คือคำที่มีความหมายเหมือนกัน นะครับวิดีโอนี้บันทึกที่สวนนะครับอาจจะมีเสียงนกเสียงไก่ขัน นะครับสร้างความ ไพเราะเพลิดเพลินไปก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่บันทึกก็อาจจะมีมุมมองไม่สวย นะครับภาพคนพูดก็ ดำคล้ำนะครับอันนั้นไม่เน้นนะครับเนื่องจากว่าเราต้องการช่องทางที่จะ ศึกษาหาความรู้หลายๆช่องทางเป็นวิดีโอที่บันทึกขึ้นมาเพื่อ สอนนักเรียนชั้นมัธยมต้นนะครับไม่ได้ไปทำเพื่อประกวดหรืออะไรก็ตาม นะครับเราเน้นเพื่อที่จะทำขึ้นมาเพื่อสอนนักเรียน นะครับ คำไวยพจน์วิดีโอที่เจ็ด นี้นะครับจะพูดถึงเทวดา คำที่มีความหมาย ที่แปลว่าเทวดาก็เยอะ นะครับเท่าที่ดูที่เห็นก็บันทึกไปนะครับ จะไม่พูดจะไม่อธิบายมากนักนะครับเนื่องจากว่าจะให้นักเรียนได้มีสมาธิในการบันทึก แต่คำไหนที่คิดว่านักเรียนจะอ่าน อ่านเพี้ยนอ่านไม่เข้าใจก็จะอ่านได้ฟัง อย่างเช่นบรรทัดแรก อ่านว่าเทวะนะครับเทวะ สีแดงนะครับไม่ได้อ่านว่าเทว เดี๋ยวมีบางคนอาจจะคิดแบบนั้น แล้วก็ บรรทัดสุดท้าย ตัวหนังสือสีแดงนะครับอ่านว่าแถนนะครับ แถนไม่ไม่ใช่อ่านว่าทะแหน เดี๋ยวบางคนอาจจะอ่านว่าทะแหน อ่านว่าแถนนะครับ ต่อมาก็นิรชร ทั้งหมดนี้หมายถึง เทวดานะครับ คำต่อมาครับ นางฟ้า นางฟ้านางฟ้านะครับผู้ใดซื้อ เทวี เทพธิดาแปลว่านางฟ้าสุรางสุรางคนาง นะครับหมายถึงนางฟ้า ก็จดบันทึกไปนะครับไม่ไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยเยอะก็ดีจะได้จำได้ เวลาไปแต่งคำประพันธ์ เวลาถอดคำประพันธ์ในโคลงในบทกลอนอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราเข้าใจเราก็จะถอดคำประพันธ์ได้ตรงได้ถูกนะครับ คำที่สามของวิดีโอเพื่อการศึกษาชุดนี้นะครับ เกี่ยวกับคำไวยพจน์ ชุดที่เจ็ดนี่นะครับ ก็ได้แก่คำว่ายักษ์ คำว่ายักษ์มีคำว่าอะไรบ้าง เยอะ นะครับ นักเรียนก็บันทึกไป เหมือนที่บอกนะครับ อาจจะมีเสียงไก่เสียงนก ภาพคนบรรยายก็อาจจะดำดำมืดมืดบ่บ่ได้เน้นมองหันนะครับ เน้นมองทำขึ้นมาเพื่อเพื่อสอนนักเรียน นะครับ สอนนักเรียนม.ต้น หรือให้ผู้ที่สนใจได้มีทางเลือกหลายๆเยอะๆ เพราะมันเป็นการศึกษา นะครับ ถ้าไปหาคนหายาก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 อย่างสิมันก็ ดูบ่ดีเนาะ ถ้ามีหลายๆหม่องหลายๆบอนหาตรงนั้นตรงนี้ได้อย่างนี้ความรู้ทางการศึกษาก็จะเพิ่มมากขึ้น นักเรียนก็จะไม่เครียด จดให้สวยให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนักเรียน นะครับ ฝึกไว้ นะครับ